สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนาก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับดัมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสารคดีบ้านนานะครับวันนี้นะครับเรามา ขยายพันธุ์นะครับจะมา ตัดนะครับต้น ฟิโลนะครับเบอร์มาร์กนะครับเบอร์เบิ้ลมาร์คนะครับบางท่านก็เรียกแบบนี้นะครับ ตัดไปชำกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ยอดนะครับเพราะว่าอันนี้รู้สึกว่ากอแน่นมากนะครับ ใบเล็กแต่ด่างทุกใบนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ว่ามันจะตัดได้เยอะแค่ไหนนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ จะมีรากแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดทดด้านล่างใต้รากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง หายอดที่มัน สามารถตัดขยายพันธุ์ได้นะครับ น่าจะเป็นตัวที่มีรากอากาศออกมาแล้วนะครับ ตัดทดด้านล่างนะครับ ก็ใช้เป็นคัตเตอร์นะครับคมๆนะครับเอาเน้นคมๆนะครับ เป็นไคัตเตอร์ใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหายอดที่มันน่าจะ โอเค สุดๆนะครับ นี่ก็จะยากนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันแออัดมากเลยนะครับกอนี้ รู้สึกว่าแออัดมากเลย เดี๋ยวผมจะตัดก่อนแล้วค่อยเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ โอ้โหแน่นมาก เดี๋ยวผมจะหายอดที่มัน ตัดง่ายๆก่อนนะครับ ต้องไล่ใบออก ต้องเอาใบ เพราะว่าผมว่ามันแออัดแล้วก็ใบจะทำให้ใบเขาเล็กนะครับอันนี้ ก็เลยต้อง ตัดออก แล้วก็เอาไปอบนะครับอันนี้ ใบเขาพันกันมั่วมากเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวผมต้องค่อยๆออกนะครับเนี่ย จะช้านิดนึงนะครับท่านผู้ชม นี่ ได้มา1ยอด ผมจะตัดให้ติดรากมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะตัดให้เขาติดรากมาด้วย เพราะว่า จะ รากที่ติดมาจะช่วยในการ หาอาหารได้ต่อไปนะครับ ต้นก็จะฟื้นเร็วขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีรากเราต้องรอรากอีกนะครับ ก็ใบเขา พันกันยุ่งเหยิงมากเลยนะครับ ได้อันนี้มา ได้ยอดนี้มานะครับ ก็จะต้อง ตัดแบบติดรากมาแบบนี้นะครับ โอเคได้แล้ว1ยอด ต้องหายอดที่มี ราก อีกนะครับอันนี้ นี่ได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็ได้นะครับ ได้มาอีกหนึ่ง อันนี้ รากลงดินไปแล้วนะครับอันนี้ ได้อีกหนึ่งยอดนะครับท่านผู้ชม ผมอาจจะตัดไม่เหมือน คนอื่นๆตัดนะครับเพราะว่า มันพันกันยุ่งมากตอนนี้ เดี๋ยว หาดูว่า มันมีใบไหนที่จะแทงยอดขึ้นมาอีกเราต้องเหลือไว้นะครับ เหลือไว้หนึ่งใบเพราะว่า หนึ่งใบเขาจะมีหนึ่ง ตาหนึ่งหน่อนะครับ หนึ่งยอดแทงขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะด่างไหมเพราะว่ามีเขียวมาด้วยนะครับตอนนี้ ยอดใหม่มาไม่รู้ว่าเป็นยังไงอันนี้ก็มีรากมาด้วย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาอีก สักยอดละกันถ้ามีนะครับ เพราะว่ามันแออัดมากตรงนี้ อันนี้คือกอเดียวนะครับท่านผู้ชม1กอนะครับก็คือ เยอะมาก อันนี้ยังอ่อนอยู่เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคได้ทั้งหมด3ยอด3หน่อนะครับ เดี๋ยวไปปลูกกันเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับหลังจากเราได้ยอดมาแล้วเนาะ แบบนี้ ได้มาแบบนี้นะครับ เราก็เอามาทาปูนแดงก่อนนะครับเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับทาตรงที่แผลเราตัดด้วยนะครับตรงต้นแม่พันธุ์ด้วยนะ นี่แล้วก็ทาไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่นะครับจนปูนแดง แห้งก่อนนะครับ แห้งก่อนนะครับ ทิ้งไว้ให้แห้งๆสักครู่นะครับ แต่ก็ไม่แห้งมากก็ได้นะครับก็ปลูกเลยก็ได้นะครับ ปึ๊บ นี่ ทาตรงให้ ทาตรงแผลเลยนะครับ ตึงดึง ตึงดึงตึงดึง โอเค เรียบร้อยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราทาปูนแดง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมา ปลูกเลยนะครับวัสดุปลูกนะครับวัสดุเพาะของเรานะครับก็คือ จะมี ขุยมะพร้าวแล้วก็พีทมอสแล้วก็ หินภูเขาไฟนะครับแล้วก็มี ปุ๋ย สูตรเสมอละลายช้าด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีปุ๋ยสูตรเสมอละลายช้านะครับเป็นเม็ดเหลืองๆแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปลูกเลยนะครับ ปลูกเสร็จแล้วก็จะมาอบนะครับ แล้วก็เอาดินใส่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เอายอดที่เราเตรียมไว้นะครับ มาช้ำเลยนะครับแล้วก็จัดระบบ รากให้เขานะครับอยู่ไม่ให้หักนะครับ อยู่ยังไงไม่ให้หักนะครับก็เราก็ต้องจัด ให้เป็นระเบียบนะครับจัดระบบรากให้เป็นระเบียบ เพื่อไม่ให้ มันหักนะครับแล้วก็ เราก็ไม่ต้อง อัดแน่นนะครับบริเวณ ต้นเขานะครับบริเวณยอดไม่ต้องอัดแน่นนะครับ แล้วมากด เล็กน้อยตรงบริเวณขอบกระถางแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ไม่ต้องกดแน่นนะครับประมาณนี้ ก็พอแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อกันเลยนะครับ อีกอันนึงอีกยอดนึงก็มันจะมีรากยาวแบบนี้ เราก็ ม้วน ม้วนเข้าไปเลยนะครับก็แบบนี้ โค้งๆเข้าแบบนี้ นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะมี2ยอดนะครับ แล้วก็กบๆไปถ้าเรากดแน่นสาเหตุ ที่เรากดแน่นนะครับก็คือยอดของเขานะครับจะไม่สามารถแทงขึ้นมาได้เลยนะครับถ้าเราแน่นขึ้นไปนะครับ ถ้าเราไม่กดแรงมากนะครับ ยอดเขาก็ จะสามารถขึ้นมาได้นะครับถ้าเรากดเบาๆนะครับ ถ้ากดแน่นบางทีก็โดนยอดด้วยนะครับเพราะว่ามันมียอดที่มาใหม่ด้วยนะครับ ก็ให้เขา แตกรากใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อย อีกยอดหนึ่ง ต่อกันเลยนะครับอีกยอดหนึ่งต่อกันเลยนะครับ ตึงตึงตึง นี่ยอดนี้ก็มีรากมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเอียงๆนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารากเขา ออกข้างนะครับออกทางข้างนิดนึง ไม่รู้ว่ายอดใหม่เขาจะด่างไหมนะอันเนี้ยเพราะว่ามันมีใบเขียวด้วยนะครับท่านผู้ชม มีใบเขียวด้วยไม่รู้ว่ายอดใหม่จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ อบไปด้วยกันเลยนะครับ ก็เพื่อด่าง แต่มันก็มีสิทธิ์ทั้งเขียวทั้งด่างนะครับปกตินะครับของ การตัดออกมาแบบนี้นะครับ ของไม้ด่างโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ3กระถางของเรา ประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมรดน้ำเลยนะครับเดี๋ยวก็ อบนะครับเดี๋ยวรดน้ำก่อน ก็รดน้ำไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับให้พอชุ่ม นะครับ รดพอชุ่มนะครับ นี่แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาเอาใส่ถุงอบเลยนะครับถุงอบเราก็จะมีแบบนี้นะครับถุงใส ตะกร้านะครับเพื่อเวลา มันผมอบน้อยนะครับอบน้อยถ้าไม่ได้อบเยอะแบบนี้ ถ้าอบเยอะแบบนี้ก็ไม่เป็นไรมันเต็มถุงพอดีอันนี้ผมอบน้อยๆนะครับ ผมก็เลยต้องเอาหาที่ เวลาลมพัดมานะครับ เขาก็จะไม่ขยับนะครับเพราะว่ามีตะกร้าอยู่นะครับ ก็เอาใส่ถุงอบแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็เอาห่างๆกันก็ได้นะครับ ก็จัด ระเบียบไปเลยนะครับ หรือว่าใครจะอบเยอะๆทีละเยอะๆก็ได้นะครับอันนี้ผมเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเชือกฟางเอาไว้มัด แขวนแบบนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็เป่าลมเข้าให้มันพองๆแบบนี้นะครับแล้วก็แขวนแบบนี้เลย แขวนแบบนี้เลยเวลา ผ่านไปสักพักมันจะยุบนะครับเราก็เลยต้องแขวนแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการมัดเลยนะครับมัดปากถุงก็ง่ายๆนะครับแล้วก็มัดแบบไหนก็ได้ให้มันพองแบบนี้นะครับ โอเค ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการมัด ถุงอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกประมาณสัก15วันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไงต่อนะครับท่านผู้ชมครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับ15ถึง30วันนะครับก็อบให้เขามีรากเดินดีนะครับเราค่อยย้ายออกจากถุงอบนะครับ อันนี้นะครับทำการอบเพื่อให้เขานะครับ ไม่ทิ้งใบนะครับถ้าเราไม่อบเขาจะทิ้งใบนะครับแต่อาจจะไม่ตายนะครับเพราะว่ามันจะมียอดใหม่ ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับแต่นี้เราอบเพื่อไม่ให้สูญเสียใบนะครับตัวนี้ อบควบแน่นเขาเรียกว่าอบควบแน่นนะครับ เวลาเขาคายน้ำน้ำก็จะวนอยู่ใน ถุงอบนี้นะครับก็ไม่ระเหยไปไหนนะครับ ก็ รากนะครับก็จะทำการ ดูดน้ำปรุงอาหารขึ้นมา เองเรื่อยๆนะครับ จะทำให้ เขาฟื้นได้เร็วนะครับท่านผู้ชมครับเขาฟื้นได้เร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอบ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ผมก็มัดแล้วก็ มัดใส่หลังคา <laughs> แบบนี้หรือว่าท่านผู้ชมจะมัดใส่อะไรก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้ไม่ให้ถุงเขายุบนะครับอันนี้ ใช้เป็นถุงเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ก็ มาขยายพันธุ์ต้นเบอร์เบอร์มาร์คนะครับฟิโลเบอร์เบอร์มาร์คนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ